ถ้าถามกับผมนะครับผมจะตอบว่ารุ่น Prime เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการในเรื่องรถใช้งานประจำวัน Daily Use นะครับ ขี่ไปทำงานไปรับลูก หรือว่าไปทำอาชีพค้าขายอะไรก็ตาม ไม่ได้เน้นออปชันอะไรมากนะครับ เน้นเป็นรถใช้งาน ค่างวดผ่อนสบายๆเนี่ยตัวรุ่น Prime ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วครับ save เงินไปอีก แปดหมื่นเก้าพัน แถมค่างวดก็ผ่อนถูกกว่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับมิซูพระรามสองครับ วันนี้โอจะพามาดูกับเจ้า All New Triton ในตัวรุ่น Prime ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท รุ่นนี้มีออปชันเด่นๆอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้กันได้เลยครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นตัวรถเดิมๆจากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้มีการติดโลโก้อะไรก็ตามนะครับ ในคลิปนี้โอจะพามาดูตัวรถเดิมๆก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือรถเดิมๆเนี่ยตัวบนกระจังเนี่ยจะไม่ได้ติดโลโก้มาให้นะครับ แต่ว่าในข้อดีของตัวรุ่นนี้ตัวรุ่น Prime ลูกค้าก็จะได้ในเรื่องตัวไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์อยู่นะครับ โปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะฮะ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะตัดในเรื่องตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าออกไป สี่ จุดนะครับ จะไม่เหมือนตัวรุ่น Ultra นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวกล้องด้านหน้าที่เป็นกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตัวที่กระจกด้านข้างอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีนะครับ ก็จะหายในเรื่องฟังก์ชันพวกกล้องมองภาพรอบคันออกไป ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานเน้นดูกระจกรถด้านข้างมากกว่า ไม่ได้เน้นเรื่องออปชันตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นหลักครับ มาในส่วนด้านข้างนะครับของตัวล้อตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องตัวรุ่น Prime เนี่ยที่ราคา เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท จะได้เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนตัวในรุ่น Ultra จะเป็นล้อ สิบแปด นิ้ว ถ้าถามในเรื่องการใช้งานโดยตรง สิบเจ็ด สิบแปด ไม่ได้มีผลต่างกันเยอะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปแล้วต้องการแต่งเปลี่ยนแม็กอยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ สามารถเปลี่ยนจาก สิบเจ็ด ไปเป็นแม็ก สิบแปด แต่งตามลายที่คุณต้องการก็ได้นะครับ ส่วนตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็นแบบเดิมๆยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ในเรื่องตัวพวกอุปกรณ์ตกแต่งชุดแต่งอะไรเงี้ย ถ้าอยากได้ไงก็เข้ามาคุยกันได้ครับผม ในส่วนด้านข้างนะครับของตัวกระจกมองข้างก็ยังจะมีในเรื่องตัวไฟเลี้ยวมาให้ที่ตัวกระจกนะครับ แต่ว่าสิ่งที่หายไปก็คือในเรื่องตัวกล้องมองภาพรอบคันนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัว blind spot ที่เป็นจุดสีส้มๆข้างกระจกตรงนี้นะครับ ที่เตือนมุมอับสายตาเวลารถมาในมุมอับที่เราไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันจะมีเซ็นเซอร์จากตัวด้านหลังนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานในเรื่องตัวเน้นดูกระจกมองข้างอยู่แล้ว ไม่ได้เน้นเรื่องออปชันตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องประเด็นในการที่คุณจะซื้อในตัวรุ่น Prime ตัวนี้ครับ มาในส่วนด้านท้ายนะครับ ก็สิ่งที่หายไปในตัวรุ่น Prime ก็คือในเรื่องตัวเซ็นเซอร์ด้านท้าย สี่ จุดนะครับ รวมถึงในพวกเซ็นเซอร์กะระยะอะไรพวกนี้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยออกจากช่องจอดก็จะรวมอยู่ในตัวพวกนี้นะครับ แต่สิ่งที่ยังมีอยู่ก็คือในเรื่องตัว ไฟด้านท้ายนะครับ ที่เหมือนตัวรุ่น Ultra ที่เป็นรูปตัว T นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ ตัวที่ล็อก ฝาท้ายนะครับ ก็ยังมีอยู่นะฮะ ตัวนี้จะปลอดภัยมากขึ้น ไม่ต้องกลัวนะครับว่าฝาตัวไฟท้ายของเราเนี่ย เราจะโดนขโมยนะครับ เราแค่ถอดกุญแจออกมาแล้วเราก็เสียบแล้วเราก็ล็อก ก็ไม่มีใครสามารถขโมยฝาท้ายไฟไฟท้ายของเราได้แล้วครับผม เดี๋ยวพามาดูออปชันด้านในกับในตัวรุ่น Prime บ้างนะครับ อย่างที่เห็นชัดเจนก็คือ สิ่งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในตัวรุ่น Prime นะครับ ก็คือในเรื่องตัวยังได้เบาะหนังเหมือนเดิมนะครับ เป็นปีกแบบโอบกระชับแบบนี้นะครับ แต่ว่าฝั่งคนขับนะครับ จะได้เป็นเบาะแบบปรับมือนะครับ จะไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ อันนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติครับผม แต่ว่าถ้าในรุ่น Ultra จะได้เป็นรุ่นปรับไฟฟ้านะ แล้วก็มีระบบดันหลังนะครับ อ่า ไปด้านในกันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้าไปอีกบ้างนะครับ นี่ อย่างที่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟนิดนึง อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือในเรื่องตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน อ่ะ หน้าจอจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนกัน แต่ว่าใช้เป็นเสียบสายนะครับ ถ้าเป็นในตัวรุ่น Ultra ตัวที่เป็น iPhone นะครับ จะรองรับเป็นแบบไร้สายนะครับ ถ้าในเรื่องมองการใช้งานเนี่ย อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ สุดท้ายยังไงสายก็เสถียรกว่า แล้วมันเป็นการชาร์จแบตไปในตัวด้วยนะครับ ก็จะดีกว่ากันเยอะนะฮะ อ่า นะครับ ที่เก็บของตรงนี้ก็เปิดได้เหมือนกันเหมือนในตัวรุ่น Ultra นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูแผงแดชบอร์ด ตรงนี้มีอะไรบ้าง แผงแอร์นะครับ แผงตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนตัว Piano Black เหมือนในตัวรุ่น Ultra นะครับ มีช่อง power outlet ให้นะครับ ตรงนี้เสียบพวกกล้องบันทึกหน้ารถได้นะครับ เสียบพวกตัวชุดชาร์จโทรศัพท์เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มี Type C นะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ นี่ Type C Type A นะครับ ก็ถ้าจะเสียบในเรื่องตัว Apple CarPlay ก็เสียบช่องนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Start รถนะครับผม ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ แล้วก็ปลดล็อกเกียร์ว่างให้คนเข็นได้ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับผม นี่ตรงนี้ ตรงปลายนิ้วที่ผมชี้นี้นะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะฮะ นี่ครับ มีที่วางแก้วน้ำอะไรเหมือนเดิมนะครับ มาที่ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนตัวรุ่น Ultra เลยนะครับ เวลาสตาร์ทรถก็จะมีในเรื่องตัวรูปรถวิ่งขึ้นมา เดี๋ยวผมใส่ insert ภาพมาให้นะครับ พวงมาลัยก็จะเหมือนกันนะครับ เป็น multifunction เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ กับในตัวรุ่น Ultra นะครับ แต่ต่างกันไปคือในเรื่องตรงนี้ครับ ตัวรุ่น Ultra ตรงนี้นะครับ จะมีพวกชุดเซ็นเซอร์ต่างๆ พวกเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ เปิดไฟสูงนะครับ หรือหรือว่าเวลาเข้าอุโมงค์มาเปิดไฟให้อะไรอย่างนี้ พอเวลาฝนตกก็เปิดไฟให้อะไรประมาณนี้ เวลาพอสว่างอย่างเงี้ยมันก็ปิดไฟให้อะไรประมาณนี้ ก็หลักๆก็จะเป็นพวกชุดเซ็นเซอร์ที่จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดครับ ที่จะหายไป แล้วก็แอร์เพดาน ไม่ใช่แอร์สิเขาเรียกว่าช่องดูดลมนะครับ จะหายไป ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ ถามว่าถ้าคุณเน้นรถการใช้งานเนี่ย จริงๆผมแนะนำว่ารุ่น Ultra ก็ไม่ได้ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ ลงมาเป็นรุ่น Prime ก็ save เงินประหยัดดีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวโอพาไปสรุปออปชันด้านหน้ารถดีกว่าว่าความคุ้มค่าแล้วก็ออปชันอะไรที่มันหายไปบ้าง ให้ทุกคนได้พิจารณาตัดสินใจดูครับผม ถ้าถามกับผมนะครับ ผมจะตอบว่ารุ่น Prime เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการในเรื่องรถใช้งานประจำวัน Daily Use นะครับ ขี่ไปทำงานไปรับลูก หรือว่าไป ทำอาชีพค้าขายอะไรก็ตามไม่ได้เน้นออปชันอะไรมากนะครับเน้นเป็นรถใช้งานค่างวดผ่อนสบายๆเนี่ยตัวรุ่น Prime ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วครับไม่ต้องเน้นออปชันหรูหราเหมือนตัวในตัวรุ่น Ultra นะครับเช่นในเรื่องเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้าเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหลังนะครับในเรื่องตัวจอก็ไม่ต้องเป็นแบบ Apple CarPlay ไร้สายอะไรก็ตามหรือว่าในเรื่องแผนที่บนหน้าจออะไรอย่างนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้เน้นในเรื่องออปชันแบบพวกนั้นโอ้แนะนำเลยครับว่ารุ่น Prime เนี่ยตอบโจทย์กับคุณมากแถมค่างวดก็ผ่อนถูกกว่าในตัวรุ่น Ultra กว่าเยอะครับ save เงินไปอีก แปดหมื่นเก้าพัน เอาละครับเป็นไงบ้างวันนี้กับตัวในรุ่นตัวสี่ประตู All New Triton ตัว Prime Gear Auto นะครับวันนี้ที่โอพาไปเจาะในเรื่องตัวสเปคนะครับความคุ้มค่าจริงๆมันก็มีหลายจุดนะครับที่โออยากจะแนะนำนะครับแต่ถ้าถามว่าใครที่กำลังเปรียบเทียบในเรื่องตัว Prime รุ่นนี้เกียร์ออโต้นะครับราคา เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทกับตัวรุ่น Ultra ที่เป็นในเรื่องตัว ท็อปสุดขับสองนะครับราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับมันมีส่วนต่างกันอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ค่างวดแน่นอนมันต่างกันอยู่แล้วเพราะด้วยจำนวนราคารถที่มันต่างกันไปนะครับผมถามว่าวันนี้สรุปออปชันเด่นๆเนี่ยที่มันมีความต่างนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมจะสรุปให้ฟังหลักๆเลยนะครับหนึ่งในเรื่องตัวเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังพวกนี้นะครับที่ในเรื่องเซ็นเซอร์ความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับ สองในเรื่องตัว blind spot นะครับตัวด้านข้างอะไรพวกนี้นะครับเตือนมุมอับสายตาอะไรพวกนี้นะครับสามพวกเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนอะไรต่างๆก็ตามอะไรพวกนี้นะครับที่มีเข้ามาช่วยในเรื่องอำนวยความสะดวกพวกเปิดปิดไฟอะไรอย่างนี้นะครับเวลาเข้าอุโมงค์เวลาฝนตกปัดน้ำฝนให้อัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับสี่ในเรื่องตัวหน้าจอนะครับที่เป็นจอ ถ้าตัวรุ่นนี้ตัวพามันจะเป็นสิบนิ้วนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้รองรับพวก Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับเวลาจะดูแผนที่ก็ต้องใช้เสียบสายนะครับแต่ถ้าเป็น Android อันนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Ultra หรือว่าตัวรุ่น Prime เองก็ตามนะครับก็ต้องเสียบสายอยู่เหมือนกันนะครับถ้าถามมุมมองส่วนตัวผมนะเสียบสายนั้นดีกว่าเยอะนะครับเพราะมันสามารถชาร์จแบตไปได้ด้วยนะครับก็จะเสถียรกว่าอะไรพวกนี้นะครับผมในส่วนอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่างตัวรุ่น Prime กับรุ่นตัว Ultra นะครับ Prime ตัวนี้ ถุงลมจะได้สี่จุดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Ultra เนี่ยจะได้ถุงลมหกจุดอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณานะครับใครที่ชอบในเรื่องตัวระบบออปชั่น safety ความปลอดภัยอะไรต่างๆถ้าท่านไหวท่านชอบก็ผมก็แนะนำเป็นตัวในรุ่น Ultra ไปครับแต่ถ้าเน้นเป็นรถ Daily Use ใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับขับรถไปทำงานส่งลูกเน้นไปประกอบอาชีพหารายได้ไม่ได้เน้นออปชั่นอะไรหวือหวา เอ่อเวลาใช้งานคุณเป็นคนที่ถนัดในเรื่องกระจกมองข้างอะไรมากกว่าชอบควบคุมด้วยตัวเองตัดสินใจเองอะไรพวกนี้จริงๆแนะนำเป็นตัวในรุ่น Prime Auto ตัวนี้ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทก็เหมาะสมที่สุดแล้วครับสุดท้ายนี้นะครับวันนี้โอขอแล้วกันนะครับขอให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้โอเรื่อยๆออกมาต่อไปนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันไม่ว่าจะมีรถอะไรสาระอะไรโอก็จะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูนะครับท่านใดที่สนใจซื้อรถนะครับก็โทรหาโอได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สามนะครับโอพระรามสองยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับหวังว่า โอจะได้บริการทุกๆท่านนะครับฝากให้โอด้วยดูแลด้วยนะครับวันนี้ก็คงลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับซื้อรถ นึกถึงโอพระรามสองนะครับวันนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ